สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย นี่แกะป้ายแดงมาสดๆ ร้อนๆ พี่น้อง ประเดิมงานแรกเลย sumitomo sh130-6 วางท่อครับ วางท่อ บังเอิญท่อมัน ท่อหลุดนะ ทางแคบก็เลยต้องวางใหม่ 13 ตันครึ่งครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ 13 ตันครึ่ง เครื่องยนต์ 4JJ K7V ปั๊ม K7V ตัวเดินคายาบ้า บุ้งกี๋ 5 ฟันก็ 0.60 ลูกบาศก์เมตร ดูแลโดยลีดเวย์พี่น้อง ไบเทค 70 ครับ แคเรีย 1 ตัว โรลเลอร์ 7 นะครับ <laughs> อยู่คนละฟากคลองพี่น้องเนี่ย ข้ามไปไม่ได้ เฮ้ย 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 <laughs> อ๋อ เอาน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำแล้วเอาหญ้า <laughs> อ๋อ เอาน้ำไป เอาน้ำไปทำอะไรเอ่ย อ๋อ ไปล้างครับนะ อ๋อ เขาหยาปูน <laughs> เอาน้ำแล้วก็เทปูนนะครับ เพื่อให้ปูนนั้นยึดแข็ง บุ้งกี๋เริ่มจะถลอกแล้ว ดูหลอดไฟ 1 2 3 4 5 ครับนะ หลอดไฟ 5 ดวงด้วยกัน 95 พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที จารย์สนจัดให้ครับ นี่เป็นเสี่ยแพรนะ วางท่อเสร็จก็ ทีมงานเสี่ยแพรครับ แกออกคันแรกมาแล้วก็หมดงวด แล้วก็เอามาคันที่สอง ผลิตที่อินโดนีเซียพี่น้อง เขาจะเขียนว่า Made in Indonesia เครื่องยนต์ก็ Common Rail นะครับ 4JJ Made in Japan สีเขาจะออก สีจะออกกล้วยหอมเนาะ ติดน้ำคลองพี่น้องว่าจะข้ามไปนี่มัน ข้ามไปไม่ได้ ต้องอ้อมไกล อ๋อเทปูนกันนะ แล้วเดี๋ยวกลบคืนครับ ค่าตัวปัจจุบันอยู่ที่ 2,950,000 นะครับ ดูแลโดยลีดเวย์ รถใหม่ก็ใช้ยาวเลย ใช้ไปเหอะ 10 ปีพี่น้อง แล้วช่วงล่างก็อาจจะอย่างโซ่ใน43 ข้อ แท็ก 70 อ้าว จันสนทำยังไง แกก็จะกลบท่อครับนะ อ๋อ ดึงแถวนั้นนะดึงดินแถวนั้นแหละครับ ดึงดินออกมา เอาดินแข็งใส่หน่อย ผมส่องไกลนะพี่น้องส่องไกลหน่อย ใส่สองมุงกีก็โอ้ ว้า <laughs> โอ้ ไปโดนท่อขยับแล้วนะ อยู่ไหมโอ้น่าจะอยู่ครับ เดี๋ยวปูนก็แข็ง โอ้เงียบดีครับ มีความเร็วสูงเหมือนกันแล้วก็ ความประหยัดอยู่ในตัวครับ เอาหญ้าออกไป งานบ้านๆนี่สบายๆพี่น้อง ตักดินใส่6 ล้อนี่150 เที่ยวต่อวันนี่สบายๆ ของใหม่เนาะ ของใหม่ก็เปรี้ยเลยพี่น้องเปรี้ย ไม่มีปัญหา ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณโอ้ผ่อนวันละ 2,000 นะพี่น้อง ไม่ธรรมดานะ <laughs> วันละ 2,000 ครับแต่ว่ามี2 คันก็ช่วยกันไป เอาแต่งหน่อย1 2 3 4 5 6 7 roller 7ครับกาดข้างละ2 ตกแต่ง วางท่อเสร็จก็ คือซ่อมทางพูดง่ายๆพี่น้อง ตรงไหนชำรุดก็ทำไป เพื่อให้รถวิ่งได้สะดวกสบาย โอ้ มีเสียงออดเลยนะ safety เวลาเดินหน้าถอยหลัง โอ้ ช่วงล่างก็ อย่างว่าแหละสดมากครับเนี่ย ใหม่จริงๆครับ โอ้ เดี๋ยวผมนับ หลอดไฟนะพี่น้อง 4 5 6 6 ดวงครับ6 ดวงต้องโทษ ขอโทษด้วย ที่ว่า5นะจริงๆเป็น6 ดวงด้วยกันครับ แล้วก็มี ปลายท่อที่ไม่ต้อง มีค่ายเดียวครับนะ sumitomo ที่ ปลายท่อไอเสียนี่ไม่ต้องเอาเวลาจอดก็ไม่ต้องเอาอะไรปิด ถังกระมังหม้อไม่ต้องเอาไปใส่นะครับไม่มีปัญหา เพราะว่าเวลาเปิดฝาก็จะติดไปด้วยนะครับ คือฝนตกไม่เป็นไรนะครับฝนตกไม่เป็นไรไม่เข้าท่อไอเสีย ไม่เข้าเครื่องนะครับ อ๋อ จานสนนี่ไม่ธรรมดาครับแต่ง slope เลย <laughs> รูปก็จะสวยกิ๊กเลยครับนะ ฝีมือครับฝีมือ ทีมงานเสียแพร่ โซนปราสาทหินบางต่ำเขาจัดให้เขาหน่อย อยู่คนละข้ามคลองนะพี่น้อง รักข้ามคลองวาซาน โอ้ ไม่ธรรมดาครับนะ ปั๊มคาวาซากิ K7V ก็เป็น ญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น เรียบร้อยครับ ไปขึ้นเทรลเลอร์แล้ว โอ้ ช่วงล่างนี่สีดำกันนะ มีดำตัดเหลืองแล้วก็ เทานิดๆ <laughs> เอา ขับเองอะขับเอง ชงเองกินเอง จะไปทางไหนต่อล่ะ จัดระเบียบนะครับ อ๋อ ตัวค้ำ มันหลุดครับนะ เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ก็จะย้ายไปอีกครับนะ ไปเรื่อยๆ ก็อีก 3 ที่ครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ